สวัสดีครับนี่ก็คือรายการ OPZ TV นะครับ ก็มาพบกับผมนายบูมกับ Modern Warfare 3 ภารกิจที่ 7 แล้วนะ เนี่ย ก็ part ที่แล้วก็แค่จบ episode 1ไปแล้วนะ ก็มาเริ่มต้นกันด้วย episode 2เลย episode 2นะ
Roger, we are aware of the gas attack and are sending decon units your way.
Not the gas.
Say again, Ramstein. What Russian forces?
ตอนนี้ก็รอโหลดนะ
This was no act of terrorism.
ลุยเลย ท่าทางจะอยู่บนเครื่องบินอ่าฮะโอ้โอ้โอ้ อยู่กับลุงแซนแมนเหมือนเดิม นะ ลุยครับลุย <laughs> เริ่มต้นก็ลางดีแล้วพอเพื่อนถูกสอยเป็นหนึ่งลำ โอเค ภาพมันสวยมากนะ Modern Warfare นะ ถือว่าอลังการอยู่ จอดได้กูได้ยังเนี่ยเครื่องบินนะ มาแล้ว โอ้ ก็ มีบาซูก้าด้วยนะ RPG AMC A1 โอเค กด3เป็นการใช้ปืนระเบิดตรงนี้นะโอเคกด3ทีก็เป็นการปิด ไปลุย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  go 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 ที่ลบ โอ้ยโหเพื่อนโดนยิงต่อหน้าต่อตา follow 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 ไปเร็ว รอครับรอ ไม่เป็นต้องยิงนะตอนนี้ตามฉากไป โอ้โอ้ยิงยิงยิง ใช้ปืนระเบิดดีกว่า เฮ้ย โอเคโอเคโอเคไป go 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 ไปเลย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไงล่ะโห หลังร้อนอ่ะเฮ้ย นี่หลังร้อนหลังร้อน เอ้ยตุ๋ยครับตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย หลังร้อนอ่ะ เฮ้ยโอ้โห โดนระเบิดใส่ฮะเมื่อกี้ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไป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  go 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 เฮ้ย จะมายิงกับพี่เหรอ เป้าหมายอยู่ตรง170 เมตรข้างหน้านะ ไปไป เฮ้ย โอ้โหมีรถถังด้วย เฮ้ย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 โอ้ย เจ็บเหลือเกินอ๋อตามรถถังไปดีกว่าโอเค ไปเลยกำบังของฉัน ครับลุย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  go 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 เฮ้ย นี่มาทำไมฮะ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวอ่ะ โอ้ ไปเลยลุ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 ยเฮ้ย มาทำไม go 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 โอ้โหเยอะแยะ เยอะแยะงี้เยอะแยะงี้เอาไปเลย เอาไปเอาไป เอาเอ้ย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 ลงล่างครับ นี่ มาแอบอะไรตรงนี้โอ้โห เอ้ยยิงยิงยิง ยิงทำไมยิงทำไม ว้า <laughs> ตามคอนเซปต์อีกแล้วครับ ภารกิจไม่ล้มเหลวก็ไม่ใช่เรานะฮะเอา โอเคไม่เล่นแล้วโอเคไม่เอ่ย <sighs> อ่ะ ไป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  โอ้นายทหารโดนรถถังฝั่งเดียวชนน่ะ ยิงยิงยิง นี่ไอ้ เฮ้ยนายว้า เฮ้ยเดี๋ยวกูตายอีก เฮ้ยโย ไปเลยบุกบุกบุก ยิงตัวข้างบนก่อนครับ เฮ้ยใครยิงวะ อุ้ย นี่ โอ้เยี่ยมเลย ไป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  อยู่ตรงนั้น46 เมตรเอ้ย ไหนวะ ตรงนี้เหรอ เจอกูแน่มึงเจอกูแน่เจอกูแน่มึงเจอกูแน่ตุ๋ยหลังอ่ะเอื้อ <laughs> ทำไมกูเล่นกากจังวะ ไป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  ดีครับเราตายภารกิจล้มเหลวเราจะได้อยู่กันนานๆนะ นะผู้ชมบอกใครอยากอยู่กับมึงนะ โอเคอุ้ยโอ้ ภารกิจฉันจะล้มเหลวอีกไม่ได้ โอ้ยแซนแมนโอ้ยเกือบล้มเหลวเลยกู โอ้ขอโทษ เล่นกากชิบหายเบอร์ โอเคฮะ อู้โอ้ ถึงกับหน้าหันเลยครับ หน้าหันเบยอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ตัว F นี่ มานี่แหละที่รอคอย ว้า อู้มัน อ๋อมันยิงแบบจำกัดไม่ได้นะ เอาเฮ้ย อ๋อฉากนี่เองฉาก เออ ต่อเลย มีปะ ไปไหนไปไหน ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น นี่ยิง RPG เหรอเฮ้ยยิงทำไม RPG เล่นอะไรไม่เล่นยิงซ้ำ ของเรา เฮ้ยพวกนายวิ่งไปไหนกันวิ่งไปไหนกันวิ่งไปไหมวิ่งไปไหน เก็บลายตัวเลยโอ้โหวิ่งรับกระสุน ไปไหนแล้ว ไปเลยไปเลย go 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 ตังค์เหรอ ตอนนี้เราเข้ามาในตึกแล้วนะ Let's move in.
Further down into the garage. All right, let's get this show on the road.
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไปไหน รถให้เบิร์ดเลยเอ๊ โอ้ชนแม่มเบย ยิงไม่นาย อยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหน มีระเบิดอย่างเมามัน โอเคนี่พวกเรานะ ไป โอ้รอยกระสุนนี่ทำแตกได้สุดยอดจริง เฮ้ยมาแล้ว นี่รถเหรอรถเหรอ นี่ <laughs> ยิงครับยิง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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโอ้โห เออ เฮ้ยเฮียเอ้ย ฟลอด โอเคโอเคโอเค ไป โอเค มี RPG อยู่ ยังไม่ได้ใช้ดิ ไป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 เฮ้ยศัตรู ถึงเวลาใช้แล้วครับ RPG เสียรถระเบิดใส่หน้าว่ะ
Metal 01, ISR has spotted the convoy half a click from your position. Get there fast and secure a perimeter around that site.
Yeah. Take cover. เฮ้ยโอ้โอ้ อุ้ย มาไงวะเนี่ย เฮ้ยแซนแมนไปเร็ว กัปตัน โอ้ยิงแรกกันเลยเว้ย เถื่อนจริง เออ ยิงยิง ฮึบ เข้ามายิงกันดีกว่า มันกว่าเยอะ hardcore ลุยเลยอ่ะ ยิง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  โอ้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  โอ้หายไปครึ่งแถบ เฮ้ย มันแอบอยู่ตรงนั้นเราต้อง ยิงอัดหน้า ยิงทีหลังยอกเลยครับ เฮ้ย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 หลังยอกหลังยอกหลังยอก เยี่ยม เอาไปอีกนัดหนึ่งวิ่งไปไหนแล้ว ยังวะ จันเอาไง ไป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  โอ้ย ยิงยิงยิงหูแหลก หูหูหู ไปดิเฮ้ย หู เอา เฮ้ยใครวิ่งมาโอ้โห เต็มหน้า ต่อหน้าต่อตา เฮ้ยมาทำไมกัน โอ้ขอบคุณ เฮ้ยไกลรถไม่ดีอันตรายอันตรายเฮ้ย โอ้ระเบิดใส่หน้ากูอีก โอเคไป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  follow ครับ follow ดูเลยพวก
Metal 01, have you reached the convoy?
โอ้โห ถอยไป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  เมื่อกี้นายจะโดน RPG นะ โอ้เกือบตายไป โอเคโอเคให้เพื่อนจัดการนะให้เพื่อนจัดการ มาพักก่อน หน้าจอเลือดอาบแล้วตอนนี้ โอเคไป
Overlord, negative precious cargo. I say again, they're not at the convoy. Copy. Check the area for any sign of the delegates, but be advised, Raptor 4 will be on station for exfil in 10 minutes.
เฮ้ยว่าไง
Over. Copy your last.
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เอาไงเอาไง บิดเลย เฮ้ย ฮึบเฮ้ยนี่ยิงนี่ก่อน slow motion โอ้โหหน้าหันเลย โอเค เฮ้ยปืนอะไรอะ โอ้ยิงมัน
Solid copy, 01. Great work.
จบแล้วมั้งจบหรือยังวะ
On scene now.
น่าจบแล้ว ช่วยใครออกมาสักคนหนึ่งนะโดนปิดหน้าปิดตาอยู่
Nice. I guess the first round's on us.
โอเคจบแล้ว เจอกัน